องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 อำเภอบ้านแฮดจังหวัด KHONKAEN ค่ะ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิ ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 อำเภอบ้านแฮดจังหวัด KHONKAEN ค่ะ โดยมีนายจิรศักดิ์ศรีหาม่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด KHONKAEN คณะครูและนักเรียนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ พร้อมรายงานผลการบริหารจัดการเรียนการสอน และผลการดำเนินงานของโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา รวมไปถึงรายงานปัญหาอุปสรรคและความต้องการของทางโรงเรียนค่ะ
ทางท่านองคมนตรีนะครับได้กล่าวชื่นชม การดำเนินงานของโรงเรียนทั้งในด้านการเรียนการสอน และการพัฒนาทักษะผู้เรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้เสนอขอเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอน เนื่องจากปัจจุบันนะครับมีไม่เพียงพอและก็ชำรุด เนื่องจากการใช้งานมานาน ภายหลังการประชุมองคมนตรีได้มอบอุปกรณ์และสิ่งของที่ใช้ประโยชน์ในการศึกษาให้แก่ครู และพบปะนักเรียน เยี่ยมชมการเรียนการสอน และนิทรรศการผลงานที่ประสบผลสำเร็จของโรงเรียน สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2519 โดยใช้ชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ เพื่อรับบุตรหลานของผู้ป่วยโรคเรื้อนในนิคมโนนสมบูรณ์เข้ารับการศึกษา จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ KHONKAEN ตามชื่อจังหวัดที่ตั้งเมื่อปี 2534 และในปี 2556 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 907 คนครับ
น้องๆทุกคนเนี่ยน่ารักเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
นอกจากน้องๆที่นี่เนี่ยมารยาทดีผลการเรียนดีแล้ว เรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็โดดเด่นมากๆ มีชื่อเสียงในระดับจังหวัดเลยค่ะ
ใช่ครับ